เรือเต่าสามฝายเรือเต่าสามฝาย สามฝายสามฝาย
นี่คือภาพเหตุการณ์ขณะเรือหลวงล่องลมทัพเรือภาคที่ 2 สงขลาเข้าจับกลุ่มเรือประมงเวียดนามจำนวน2ลำซึ่งเป็นเรือประมงคราดปลิงทะเลพร้อมลูกเรือ 12 คนขณะลักลอบเข้ามาทำการประมงในน่านน้ำไทยระยะ 143 ไมล์จากร่องน้ำสงขลาและได้ควบคุมเรือกลับเข้าฝั่งเพื่อดำเนินคดีและทันทีที่ถึงท่าเทียบเรือฐานทัพเรือสงขลาทัพเรือภาคที่ 2 เจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้คัดกรองลูกเรือทั้งหมดอย่างละเอียดตามมาตรการป้องกันโควิด -19 ก่อนที่จะขึ้นจากเรือทั้งทำการซักซ้อมประวัติเพื่อประเมินความเสี่ยงตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายเบื้องต้นลูกเรือทั้งหมดอาการยังปกติแต่เจ้าหน้าที่ยังคงต้องกักตัวเพื่อสังเกตอาการอย่างใกล้ชิด พลเรือตรีพิจิตรศรีรุ่งเรืองเสนาธิการทัพเรือภาคที่ 2 กล่าวว่าการจับกุมเรือประมงเวียดนามทั้ง2ลำเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเบาะแสและส่งเรือหลวงล่องลมเข้าไปตรวจสอบและพบว่าเป็นเรือสัญชาติเวียดนามที่รุกล้ำน่านน้ำไทยเข้ามาทำการประมงคราดปลิงทะเลจึงได้เข้าจับกุมเบื้องต้นได้ดำเนินคดี6ข้อหาทั้งที่เกี่ยวกับการลักลอบทำการประมงและลักลอบเข้าเมือง และนี่ก็คือภาพเหตุการณ์ทั้งหมดหลังจากเจ้าหน้าที่ได้จับกลุ่มเรือประมงเวียดนามทั้ง2ลำและควบคุมเรือกลับเข้าฝั่ง
ใช่ครับ ก็ครั้งที่แล้วทาง ผู้ตรวจการแล้วก็ผู้ตรวจการแผ่นดิน
36.5 ครับ
เดี๋ยวครับ
36.7 ครับ
ก็เรือมันเป็นเรือ
เรือ
เบ็ด
เบ็ดกึ่งใดครับก็คือมีไฟในหมดเลย ให้ดำเนินการแล้วครับ
ไทยเรานี่แหละไปส่งกันกลางทะเลที่ มีเขาเรียกอะไรนะ เป็นกลุ่มก้อนที่เขาทำมาหากินร่วมกันอยู่ เดี๋ยว แล้วเองลื่นเดี๋ยว ร่วงเปล่า ระวัง
เสบียงครับเสบียง
นี่เสบียง
สอบสวนส่งรายชื่อทั้งหมดส่งรายชื่อส่งของกลางว่ามีอะไรบ้างคดีไหน
และค้นหา และในที่สุดก็ได้ตรวจพบว่ามีเรือประมงเวียดนามเข้ามาทำการลักลอบจับสัตว์น้ำในพื้นที่ดังกล่าวจริง2คนรวมไตเรือ เรือลำดังกล่าวออกเรือจากเมืองกาเมาประเทศเวียดนาม สำหรับ ข้อกล่าวหาที่เราจะได้ดำเนินการแจ้งประมงตามพระราชบัญญัติตามพระราชกำหนดการประมงปี 2558 ที่การประมงไทย 2482 และสุดท้ายเป็นคน
กระบวนการทั้งหมดอยากกราบเรียนฝากพี่น้องสื่อมวลชนเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้สบายใจท่านเสได้กรุณานำเรียนว่าในเบื้องต้นใน 2019 แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับอยากกราบเรียนเป็นเบื้องต้นว่าลูกเรือทั้งหมดไม่มีเชื้อโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาเพราะ
เป็นครั้งที่1ของปีงบประมาณ 64 ครับของปี 64 2 ลำลูกเรือ 12